ถ้าไม่มีคนอยู่เป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะมันก็จะผุพัง ตามสภาพ อันนี้ก็กินข้าวผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็ไม่ได้มาอยู่เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มากินข้าวนอกบ้านกันครับผม ผักแล้วก็ สำปะหลัง นี่ครับผม ที่ของเราก็จะรกนิดนึงเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาเช่า แถวนี้ก็จะปลูกข้าวโพด อ้อยครับผมเนาะส่วนมาก สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็ไม่ได้มาอยู่เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับ ใช้ชีวิตแบบ วัดขึ้น แต่ตอนนี้คุณพ่อก็ถอด เก็บไว้ข้างล่างเลยครับผมเพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ ก็เลยต้องถอดเก็บไว้ครับผม ใช้ชีวิตแบบ บ้านแล้วก็ สำปะหลัง นี่ครับผม ที่ของเราก็จะรกนิดนึงเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาเช่า ดูสักหน่อย พื้นที่แถวนี้ก็จะเหมาะแก่การทำไร่อย่างเดียวครับผม เพราะว่าเป็นที่ที่เนินครับ ขึ้น แต่ตอนนี้คุณพ่อก็ถอด เก็บไว้ข้างล่างเลยครับผมเพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ ก็เลยต้องถอดเก็บไว้ครับผม ตรงนี้หน้าบ้านครับผมธรรมดาก็มีระเบียงเนาะแต่ก่อนมีระเบียงมีที่นั่งเล่นอย่างดี มีบันไดอยู่สักหน่อย พื้นที่แถวนี้ก็จะเหมาะแก่การทำไร่อย่างเดียวครับผม เพราะว่าเป็นที่ที่เนินครับ ธรรมดาต้อง <coughs> เขาต้องมาไถแล้วครับผมเนาะคนเช่าเนี่ยแต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาทำ นี่ก็กระท่อมครับผมที่ปลูกไว้ นี่ก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเขาเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้เราว่าจะมาปลูกเองครับผมก็เลยมาดู สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มากินข้าวนอกบ้านกันครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็มาได้มาอยู่ เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับ ก็น่าจะปลูกข้าวโพดกับถั่วครับผมนี่ถั่วเขาบอกว่าถั่วเล็บมือนางครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม แถวนี้ก็จะปลูกข้าวโพด อ่าอ้อยครับผมเนาะส่วนมากนู่นครับต้นไม้สามต้นข้างหลังนู้นครับผม เนื้อที่ก็ไม่ใหญ่ครับผมประมาณไร่กับสองงานครับผม คนที่เขาเช่านี่ก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเขาเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้เราว่าจะมาปลูกเองครับผมก็เลยมาดูผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล บ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสุดบ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสุดผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม นู่นครับต้นไม้สามต้นข้างหลังนู้นครับผม เนื้อที่ก็ไม่ใหญ่ครับผมประมาณไร่กับสองงานครับผม คนที่เขาเช่าผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็มาได้มาอยู่ เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม บ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ ที่ก็ยาวสุดขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม แล้วก็ สำปะหลัง นี่ครับผม ที่ของเราก็จะรกนิดนึง เพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาเช่า ผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า
เป็นหมอนจะตาย
หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็มาได้มาอยู่เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับ ธรรมดาต้อง <coughs> เขาต้องมาไถแล้วครับผมเนาะคนเช่าเนี่ยแต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาทำ นี่ก็กระท่อมครับผมที่ปลูกไว้ แถวนี้ก็จะปลูกข้าวโพด อ่าอ้อยครับผมเนาะส่วนมากเที่ยงครับผมเนาะมากินข้าวเที่ยงครับผม พักร้อน <laughs> พักร้อนกินข้าวเที่ยงกันครับผม แถวนี้ก็จะปลูกข้าวโพด อ่าอ้อยครับผมเนาะส่วนมาก ใช้ชีวิตแบบ ไปก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเข้าเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้เราว่าจะมาปลูกเองครับผมก็เลยมาดักแล้วก็ สำปะหลัง นี่ครับผม ที่ของเราก็จะรกนิดนึงเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาเช่า <laughs> มาครับมาครับมากินด้วยกันครับผม กินข้าวนอกบ้านก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งครับผม วันนี้บ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสุนบ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสู่สักหน่อย พื้นที่แถวนี้ก็จะเหมาะแก่การทำไร่อย่างเดียวครับผม เพราะว่าเป็นที่ที่เนินครับ ผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า
เป็นหมอนจะตาย
หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล ขึ้น แต่ตอนนี้คุณพ่อก็ถอด เก็บไว้ข้างล่างแล้วครับผมเพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ ก็เลยต้องถอดเก็บไว้ครับผม นี่ก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเข้าเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้เราว่าจะมาปลูกเองครับผมก็เลยมาบ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสุดก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเข้าเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้เราว่าจะมาปลูกเองครับผมก็เลยมาดู ธรรมดาต้อง <coughs> เขาต้องมาไถแล้วครับผมเนาะคนเช่าเนี่ยแต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ให้เขาทำ นี่ก็กระท่อมครับผมที่ปลูกไว้ แถวนี้ก็จะปลูกข้าวโพด อ่าอ้อยครับผมเนาะส่วนมากเที่ยงครับผมเนาะมากินข้าวเที่ยงครับผม พักร้อน <laughs> พักร้อนกินข้าวเที่ยงกันครับผม สิบปีแล้วครับผม <laughs> ปลูกมาสิบปีครับผมก็มาได้มาอยู่ เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ที่ตัวอำเภอแล้วเนาะก็เลยต้องทิ้งรกร้างไว้ครับดูสักหน่อย พื้นที่แถวนี้ก็จะเหมาะแก่การทำไร่อย่างเดียวครับผม เพราะว่าเป็นที่ที่เนินครับ บ้านเราก็มีความสุขดีครับผมเนาะ
มีความสุขอะไรดีใส่
ที่ก็ยาวสุดผม พื้นที่เราก็ปล่อยให้เขาเช่า
เป็นหมอนจะตาย
หลังคาก็เริ่มผุเริ่มพังแล้วครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแล นี่ก็มาดูไร่ครับ หลังจากที่เราปล่อยเข้าเช่ามาสิบปีครับ ปีนี้